สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ deck rune เฉยๆนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเป็น rune เพียวๆ มือแรกก็มีไหครับ ชี้นิ้ว แล้วก็ ใบใบ ใบดิดมือ แล้วก็ใบกันตายนะครับ ก็เราเริ่มก่อนนะครับ เข้าถ้อยเหรียญชนะครับ แต่ให้เขาให้เราเริ่มก่อน ดูทรงหน้าไป deck โอ ที เค ครับ แล้วก็แปะขออีกใบไปก่อนเลยครับ แล้วก็ใช้อันนี้ เรียกผู้หญิงครับ ทิ้งมือเซอร์ซิล ตอนนี้เราก็ทิ้ง เอาแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เวท เราได้มูเข้าไปหนึ่งก่อนเลยครับ เอฟเฟกต์ผู้หญิงก็ทิ้ง ทิ้งใบจิ้มไปเลยครับ เพราะไม่มีประโยชน์ใน turn แรกนะ ถ้าเกิดเขาเล่นเอฟเฟกต์มอนเราเล่นนี่ได้ เซอร์ฟิลมาก่อนเลยครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ขออีกใบ move ครับ เป็น Danger ครับ Danger นี่ก็มีหลายสายนะ เป็นแบบ Danger ไคจู Danger ล้วน Danger ผสมนู่นนี่นั่น เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเขาเล่นอะไร แล้วก็แปะ field แล้วก็เซตสองครับ รอเขาลงมอนแล้วก็ใช้เฟกเนาะ แล้วก็ใช้นี่ก่อนเลยครับ การตายครับ เพื่อเขาทำอะไร เขาผ่านเลยครับ ไม่รู้ความหมายเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรครับ เราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆ จั่วครับ จั่วใบการตายใบสองมาแล้วก็เซตอีก ตอนนี้ถ้าเขาไม่กระดุกกระดิกอะไรเราก็ใช้นี่ไม่ได้ครับ เพราะนี้ต้องเล็งมอนนะ เราก็ดูเชิงเขาไปก่อนครับ เขาก็ยังผ่านอยู่ดีครับ ไม่ทำอะไร ทิ้งโอโรจิครับ โอโรจินี่ก็ move deck นะครับ move deck แปดใบ สเปรย์ขึ้นมาได้ เป็นตัวบีดดาวครับ ถ้าดูทรงมาเนี่ยครับ เขาน่าจะเป็น deck กับไอเกนมาจูครับ ที่ว่าตัวแดงๆครับ ที่ลงมาแล้วเพิ่มพลังตาม move zone นะ เขาก็จะได้เปรียบเราครับ ถ้าเราโดนตีทีเดียวน่าจะตายเลย เพราะว่าเรา move deck เขาเยอะ ดูต่อไปครับ จั่วครับ แล้วก็ใช้นี่เลยเพื่อ move deck เขาครับ เราต้องเอา deck เขาให้หมดละ ใช้นี่ชี้ผู้หญิงเลยครับ เพราะว่าเขาไม่เล่นอะไรเนาะ เราก็ move เขาสามใบกับนี่เป็นสี่ใบ เอาเลย move สามใบครับ ได้อะไรมาบ้าง นี่ครับ น่าจะเป็น deck อย่างที่ว่าจริงๆด้วย เราก็ยัดสามจั่วขึ้นมา ดูหาใบเล่นครับ move เพิ่มอีก มีแต่ไคจูนะครับ กับไอตัวนี้เสือดีด เข้าเธอเขาครับ เขาก็ผ่านไปเลยครับ เพราะว่าเขาคงไม่น่ากลัวอะไรครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น deck ล้วนนะ มันไม่ปัญญาไปตีเขาอยู่แล้ว เขาจั่วผ่านจั่วผ่าน เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ หมอบบาโบคู่ครับ เผื่อเขาแบบใช้ฮาปงฮัปปี้นะ เพราะว่าถ้าเป็นทรงเนี่ยครับ เราก็จะไม่เล่นบ้างแล้ว เราก็จะไม่เปิดไปเก็บไว้ใช้ตอนที่เขาเหมือนจะทำอะไรดีกว่า แล้วจั่วหาของครับ ได้ใบเสิร์ฟครับ ใบเสิร์ฟค่อนข้างดีครับ เพราะว่ารี deck เขาได้นะ แล้วเสิร์ฟใบนี้มาเพราะว่าในกรณีที่เขาไม่ลงอะไรเลย จะมีแค่ใบนี้ใบเดียวที่ใช้ได้ move deck เขาครับ move ไปเรื่อยๆครับ เขาไม่เล่นเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ นี่ครับ เกณฑ์มาจูจริงๆด้วย ตัวนี้บวกตาม move zone ไปสี่ร้อยครับ ถ้าลงมา ถ้าเขาถืออยู่แล้วเงี้ย ลงมาตอนนี้ก็สี่พันเลยครับ เราใช้ field ครับ ยัดหาครับ หาใบที่มันใช้ได้ อ่ะเราก็ผ่านไปเรื่อยๆ ใบนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าเรามีใบนี้ละ เดี๋ยวใช้ใบนี้ก่อน อ่ะเขาโจผ่านทิ้งมือ โจหายครับ เราใช้หายก่อนเลย ใช้อีก ตอนนี้มือจะเริ่มเต็มแล้วครับ ถ้ามือเกินเจ็ดใบต้องทิ้งนะ เราก็พยายามใช้มือครับ ชี้นิ้วครับ ชี้ โอจีไปก่อนเลย เพราะว่าถ้าเขาปล่อย move ก็โดน move ไป แต่ถ้าเกิดเขาตุกติกเนี่ยเขา move deck เขาแปดใบ เพื่อเอาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้เล่นอย่างอื่นครับ ได้ยิงได้ใบได้อะไร เพื่อรีด deck เขาอีก เขาให้ move เขาเขาไม่ทำอะไร แล้วก็ขออีกใบ จบเลย มือเกินเขาต้องทิ้งต่อใบนี้ใบซ้ำครับ ไม่เป็นปัญหา ตอนนี้ของเขาเริ่มเยอะแล้วครับ เราก็เปิดไอ้นี่ก่อนเลย กันตาย เผื่อเขาลงไอ้นี่ลงมาไล่ตีเรา อ่ะเขาไม่เล่นอะไรครับ อันนี้บิ๊กฟุตครับ เมื่อโดนดิสดิสจากมือเกินครับ เมื่อโดนดิสจะได้ยิงการ์ดใบหนึ่ง เขาจะยิงใบนี้ เราก็ใช้ผู้หญิงครับ กันทำลาย เข้า turn เรา เราก็มีค้อนซ้ำครับ พวกใบซ้ำๆแล้วก็ใช้ ใช้เพื่อเรียก ตอนนี้ต้องเรียกแต่เรียกแต่หมาแล้วครับ เพราะว่าเราใช้ไอ้ตัวหมดแล้ว มีหมาแค่ตัวเดียว หมาก็ไว้กันตีครับ เขาตีมาก็ได้ยิงคืนตัวหนึ่ง เราก็ใช้ฟิลด้วย ยัดครับตัวหนึ่ง หาได้เสิร์ฟมาอีกแล้ว เราใช้ใบเสิร์ฟครับ เสิร์ฟใบกันตายนะ จะโมเดลเขาสามใบ ตอนนี้เราก็ได้สองใบก่อน แล้วก็เลยใช้นี่ พอเข้าตาเขาปุ๊บค่อยใช้ครับ เพราะว่าเมื่อตะกี้เราจั่วไปแล้วเนาะ ไอ้เราก็เปิดครับ เพราะว่าเรามีเยอะละ โมเดลเขาครับ สามใบ เพิ่มอีกใบหนึ่ง แล้วก็ฟิลครับ ยัดจั่ว จั่วสอง โอ้ มีแต่ ไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้มีแต่ใบที่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าดูทรงแล้วเขาจะรอเราอย่างเดียวเลย เขาเด็กเขาเหลือสิบใบละ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ เพราะไงเรามีอันนี้ ปลอดภัยแน่ๆ มีแต่ใบนี้ครับ เราก็ ไม่รู้ทำอะไรแล้วครับ เราก็ใช้ ชี้นิ้ว เพื่อ move หลุมเขา move move เล่นๆไปเลยครับ เพราะว่าเราจะเอา move move หนึ่งใบจากใบนี้ move หนึ่งใบ เหลือแปดใบแล้วครับ ตอนนี้ถ้าเราปล่อยไว้มือเราก็เราก็ต้องทิ้งพวกนี้เปล่าๆครับ เราสู้เราเซตไว้ดีกว่า เพราะไงช่องเราเหลืออยู่แล้ว เผื่อเขาทำอะไร เขาจบเธออีกแล้ว มี Thunderbolt ด้วยครับ ยังดีเหมือนเราจะ move ฮาร์ปี้เข้าไปแล้วด้วย น่าจะค่อนข้างปลอดภัย เขาจะมี Lightning Storm ไม่รู้ใส่กี่ใบ ในนี้ไม่มี ในนี้ก็ไม่มี เขาน่าจะถือไว้บนมือนะครับ เอาไว้กล่าวปิดเราทีเดียว ในเมื่อเกินครับ ใบพวกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนนี้เขาขอแค่จังหวะเดียวครับ เพราะว่าหลุมมันเกินละ ถ้าเขาแบบจังหวะดีเขาเคลียร์หมาได้ปุ๊บ แล้วเขาลงไอ้ตัวแดงๆ เกณฑ์มาจูครับ ตอนนี้เกณฑ์มาจูก็ตี แปดพัน กว่าแล้ว ลงมาปุ๊บตีเข้าทีแล้วก็ตายเลย และมันเด็กเขาเหลือน้อยแล้วครับ เขามีหนึ่งตัว ตัวเดียวครับ เด็กพวกนี้น่าใส่สามตัว แปลว่าเขาถือบนมือครับ อย่างน้อยต้องมีตัวหนึ่งแน่ๆ เพราะมือเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีวาโบคุ ชิโรจิครับ เข้าเทจัวเลย ก็ยังไม่เจอใบที่จะช่วยมูเขา เราก็จัวผ่านครับ เหลือหกใบแล้ว ตอนนี้เหลือห้าครับ Lightning Storm จริงด้วยครับ แต่ว่า Lightning Storm ตัวเนี้ยเราไม่มีผู้หญิงแล้ว ผู้หญิงเราหมดละ ตรงนี้ก็ต้องยอมพังไป แต่ว่าเราจะรีดเด็กเขาได้ครับ เราใช้ค้อนได้ เพราะว่าเขามีการ์ดใบหนึ่งนะ เราเปิดนี้ด้วย วาโบคุครับ เพราะว่าเขาทำท่าจะบุกละ เราเปิดนี่ปุ๊บ chain แล้วก็ chain ที่ซ้ำอีก เอาเด็กเข้าใบหนึ่ง แล้วก็ขออีกใบ เป็นสองใบทั้งหมด แล้วก็พัง เอาขออีกใบไม่ได้ครับ เพราะพังก่อน เด็กก็เหลือสี่ใบ แล้วก็เซตครับ เซตนี่ไว้เพราะว่ากัดตายเนาะ แล้วก็ เพราะตอนนี้เขาเหลือสี่ใบครับ เขาจั่วก็จะกลายเป็นสาม ถ้าเราใช้นี่ได้ก็หมดพอดี ถ้าเขาใช้นี่ ถ้าเขาเสิร์ชปุ๊บเราก็ใช้ใบนี้ ก็จะเหลือใบเดียว แต่เรามีค้อนครับ ยังไงเราก็ปิดเขาได้อยู่แล้ว เหลือสามใบแล้วครับ อ่ะเขาเริ่มบุกจริงๆละ ไคจูครับ แซกหมา แล้วก็ลงเสือ เสือตัวนี้ เขาจะดีด ไคจูเราขึ้นมือพร้อมกับตัวเองได้นะ แล้วเขาก็จะบอร์ดเราก็จะโล่ง แต่ว่าเราไม่เขาทำอะไรครับ เราเชงชิงใบก่อนเลย เพราะเรารอมอนเขามานานละ ตอนนี้ใจเขาก็จะหมดแหละ อ่ะ เข้ามา control ไปครับ เอาไปลิงก์ เพราะตอนนี้เขาต้องปิดเราให้ได้แล้ว เพราะเด็กเขาหมดละ เป็นมังกรครับ number เก้าสิบเจ็ด ก็จะเรียกตัวตีหมื่นครับ เราก็การตกตีครับ เราก็ใช้วาโบคูวาโบคูครับ turn นี้จะไม่รับ damage เรียกมังกรตีหมื่นมาครับ เก้าอะเนี่ยครับ มีเกมมาจูจริงด้วย ตีหมื่นสี่พันครับ ถ้าเกิดเรา ถ้าเขาตีเข้าแบบสักทีเดียวเราก็แพ้ได้เลย เขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่าเราเปิดวาโบคูไปแล้วครับ ยังไงเราก็ไม่ตาย ตีครับ เก้าพัน ไม่เจ็บครับ ใครตีมาก็ไม่เจ็บ เขาจบปุ๊บเข้า turn เรา จั่วครับ แล้วก็เซตนี้ไว้เผื่อฉุกเฉิน แล้วก็ผ่านได้เลยครับ เด็กเขาก็จะหมด ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหาของ deck rune ล้วนๆนะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีพลังในการโจมตีเขาเลย ถ้าเกิดเขาปล่อยโล่เงี้ยแล้วเขารอแบบจังหวะที่เราพลาดทีเดียวเงี้ย เราก็ถึงแพ้ได้เลย ก็เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวมีรีเดคตอนสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ